เมื่อเราย่างเท้าเข้าไปในห้องเรียนเก่าที่ถูกทิ้งร้าง กลิ่นฝุ่นคละคลุ้งจนแสบจมูก หน้าต่างบานเกล็ดแตกพัง ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วๆก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เราหยุดนิ่ง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงนั้นฟังเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ หัวเราะคิกคัก ตอนแรกเราคิดว่าหูฟาดไปเอง แต่แล้วมันก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนขึ้น ใกล้เข้ามาเหมือนอยู่แค่หลังกำแพง เราพยายามจะเดินไปดู แต่ขามันแข็งไปหมด ทันใดนั้นเสียงหัวเราะไม่ได้มาแค่เสียงเดียว กลับกลายเป็นเสียงจากเด็กหลายคน เหมือนกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ทั่วห้อง เสียงเหล่านั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพวกเขากำลังก้าวเข้ามาหาเรา แล้วเราก็เห็น เงาดำๆเลือนราง เคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้ากระดานดำ เรากรีดร้องโดยไม่รู้ตัว หมุนตัววิ่งออกไปสุดชีวิตโดยไม่เหลียวหลัง ความหนาวเย็นเยียบยังเกาะติดตัวเรามาจนถึงทุกวันนี้ ไม่เคยมีวันไหนที่เสียงหัวเราะเหล่านั้นจะจางหายไปจากความทรงจำ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง